โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวจิตคือเก่าเด้อเนาะหาอยู่ในช่องของบ่าวจิตเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องมานี่ <laughs> ก็คือตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องก็อยู่แคมทางเนาะตอนนี้เนาะ มากับทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ยสามคนมานี่เนาะเอ้า
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
เอาเดี๋ยวพี่น้องเนาะ
ไม่ยังกันนะ
เดี๋ยวจะเพิ่งเนาะเดี๋ยว อืม
เฮ็ดยังกันนะ เปอร์เซ็นต์
เฮ้ยสบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดีสบายดี
อ่า
ว่าจังไรก็
กินเขา
อยากกินข้าว
โดย
มีนะบ่น้ำล้างมือนั่น
น้ำกับบริมีแค่นี้เดียวเลย
น้ำก็บ่มี
น้ำกินได้มีอยู่บ่
น้ำกินกับบ่มีซื้อมาแต่ข้าวครับปิ้งหมู
โอ้ยบ่รอบคอบแล้วบัดนี้เนาะ
กินแบบนี้เลยบ่
เนาะบ่จีกระถ่ายแต่เพิ่นเสียชื่อเนาะ
เอ้าบ่มี
มีอยู่น่ะบ่มีมีแต่ขวดนั่นนี่เด้
อาหารว่างเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่เนาะโอ้ยอืม
ยืนไว้นี่เลยบ่
โอ้ยยืนแบบนี้ได้เลยเนาะ
อืม
เมื่อเช้านี่น่ะกินเพอเมื่อเช้านี่น่ะ
แม่นแม่นแม่น
กินเพอก็เลย อยากเข้าพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะกินแบบยืนกินด้วยเนาะ
นี่เลยพี่น้อง เมื่อวานนี่ไปกินอยู่ร้านไหนเมื่อวานกินร้านดู
วันนี้กินร้านดูวันนี้กิน กลางป่า
แคมปลาเหมือนปลาซ่าใช่ปลาจักหรือเบิ่งครั้งแรกเห็นปลาซ่าอยู่เราเข้าไปนี่
อ่าวันนี้กินอยู่ห้านดูไปเลยวันนี้เปลี่ยนใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย
แคมทางเนาะวันนี้เนาะ
จำทางเลยวันนี้เนาะ
อืมขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเนาะกินได้กับพากันแค้นเขาพี่น้องเอ้ยบัดนี้คอยกินเด้อ
มีน้ำเนาะ
คอยกินเด้อคำน้อยๆว่าคำ กินคำน้อยๆบ่ต้าเพิ่นเผาอ่ามีเวียกแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
มันเมื่อแล้ว
แท้ก็ไปนำกันเนี่ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ไปนำกันแต่ว่า
ทำเราตามมา มันกินไว้อะ
อืม
มาแล้วเนาะ
กินข้าวสบายเนาะ
อืม ปิ้งกบไปเถอะ
หืม
ปิ้งก็
ปิ้งหมู
ปิ้งหมู
ปิ้งหมูอ่ะอื
ข้าวไหม้ยังจับเบิ่ง
ม
เนาะ
อ่า
นี่ได้พี่น้องเอ้ย
ข้าวซื้อ
ก็ ประมาณสามสี่โมงแล้วนะพ่อพี่น้อง กำลังจะเดินทางไปไทยก็ไปเถอะ
ไปมาน้องโลก
เห็นยังน้องโล
แล้วเดี๋ยวน้อง น้องโลกก่อนนะ
อืม
เป็นยังไง เห็นได้เท่าไหร่
พอแล้วก็ คือทั้งน้องเพื่อนนั้นถึงงูกัดหันบ่อืม พอแล้วก็ไปหาน้องที่มาถึงงูกัดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าบ่จิตเองก็ ได้ยินข่าวไปแว่วเนาะว่าเพิ่นนี่ อ่าคือว่ายังได้แหละ แต่บ่าวบ่จิตเองก็ยังบ่ทันได้ไปแบบเยี่ยมไปยามเพิ่นนะ
ว่ารถไม่ได้เนาะ
แม่น
รถได้ที่เพิ่นขับไปหาพี่น้อง
ๆอืม พี่ใหญ่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไป ถ่ายคลิปเนาะหรือว่าไปอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้เนาะเป็นอย่างไรพี่น้อง
ไปเนี่ยรถพี่น้อง
ไปเยี่ยมไปยามเบิ่งเนาะ
แม่ถือว่าบุญได้เติบได้พี่น้องงูกัดก็ยังแบบว่า ตอนลงตายไปเนาะ
บ่แสนรู้ว่างูหยังกัด
ฮะ ตามไปว่าว่างูเขียวไอ้เนาะ
ใกล้เข้มทางเลยพี่น้องเอ้ยกราบคุณตัวไปหลายเนาะ มีเสียงรถ กินข้าวบ่มีน้ำแน่พี่น้องเอ้ยบัดนี้กะ
เนาะเที่ยงด้วยเนาะ
อืม
ยังไงว่าเงินได้มัน
อืม
ได้แต่กับข้าวน้ำไว้
เนาะ บ่จิตบ่ฮู้เนาะว่าบ่เสียน จะเอาแบบมากินอยู่นี่นะพี่น้องคิดว่าเพิ่นจอด ทำธุระเพิ่นว่า อืม
เนาะเนาะ
หมูเนาะนี่เนาะ
เพิ่มความเพิ่มความมัน
<laughs> เพิ่มไขมันเพิ่มเพิ่มน้ำหนักก่อนพี่น้อง
น้ำหนัก ว่าแบบลอยลงนะแบบได้ลอยนะพี่น้องหิวข้าวนะ
วานนี่ด้วย
กินคนละเท่ากินคนละเท่านี่ตัวนี้กูว่าพี่น้องเลย
วานนี่แน่นเป็นแน่น
วันนี้กินอิ่ม
ว่านี่อิ่มจนฮอดบ่นอนเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนเลยผมไปกินข้าว
จะไม่กินข้าวแรงเนาะ มื้อนี้คือรู้สึกว่าท้องว่าง
มันนี่
เมื่อ
มันหิวต่อ
เมื่อ
ว่างทุกทางมัน
มันเนี่ยมันนี่อดมันเนี่ย
มันได้กินแซ่บขายได้กินแซ่บพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ได้สม่ำเสมอเลยพี่น้องไอ้ทางทีมงานเขาเรื่องกินนี่เนาะ
อดอดกันกันคืนดิ
อ่า
เอออดอยากๆบ่
อืม
ว่าเป็นใจที่โจรเนี่ยเนาะ
มืออดก็อดพี่น้องไอ้มือได้กินก็ได้กินน่ะนะ อืม
มันเหรอ
มันยังแห้งอยู่เนาะ
อืม
ว่า
โอ้ยอย่าปีอย่าปีไก่แล้วมาจีเนาะ
อืม เนี่ย
มันแห้งกับกินกับกินได้ค่ะ จำจำเอาพอละ
อืมนัวเลย
เนาะ
ครับครับอืม
เพื่อจ้อยอ่ะกินรสอะไรน่ะ
โอ้
ว่าใช่บ่จิได้เหรอ
เนาะ
เอาอี
ทำเหือนเนี่ยเหรอ
อืม
จ้อยแล้วคนนี้แล้ว แบ่งกินแต่จังอ้วน
กินได้กินไปแทน
เรียกกินได้ป่ะ
อ่าตะกี้ก็กินแบบนี้เองอ้วนน่ะ
บ่อืมกินได้ไรบ่ครับ
วันนี้วันนี้ก็บ่กล้ากินมัน
เป็นไง
ตั้มกินได้บ่เสร็จเนาะ
บ่ยันอ้วน
จะอ้วนบ่
ตอนนี้ยังรักษาหุ่นอยู่เนาะ
เหนื่อยนะครับ
อืมเฮ้ยพี่น้องน้ำมันเพิ่นเพิ่นย่านบ่เสียมันว่า บ่จิตกัดเด้อ
แต่มันแซ่บเลยว่าจิ
บ่จิตกัดเด้อ
เออนะ
เพราะว่าบ่จิตมือเบื้องเดียวเด้บ่ได้มีมือสี่
โอ้ยเจ้ากินตอนนี้พี่
อ๋อสาว
บ่เจ้าจะไปเลย
ไอ้เนาะญาติกันพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
เนาะ
ใกล้เข้ม
เอ้ยนี่พี่น้องขึ้นยากแท้นี่
เอ็นแน่เนาะเอาบ่คำดึงนี่
ทำถึง
เอาดึงตัวได้ปะนี่
ถึงดูนี่
โอ้
ที่ได้ไขมันพี่น้องเห็นเนาะ
กินแบบนี้เท่าเลย
ตาบอลนี่ดึงบ่ ปั่นกันกินได้พี่น้อง
ใช่ได้ใช่เนาะ
อ่า
ยำ
แม่นมือมือที่ว่า
บุญกินเลยจะพาเมื่อวานนี่นะ
เมื่อวานนี้นะเนาะพ่อพี่น้องกินฮอดเมื่อวานนี้เด้อ ข้าวหั่นกาแฟน่ะใส่นี่ห้างนะพี่น้อง
จับเนาะ
ดูว่าคักไป
อืม
อืม วู้ วู อ่าแค่นเข่าได้ทางไหนแค่นเข่าได้ทางไหน
โอ้ยเลยกะเราจะมากระเคนนี่
อืม
เนาะ
อืมกินกินกิน
นั่นมาเขาเหรอ ฮะ
ปั้นปั้นเก่งใจให้ทั้งเสียสละให้ทั้งบ่คำกับบ่เสียงกินด้วย
เก่งใจบ่อย
อืมจริงใจ
เอาไปใส่ใช่
มามา
คือว่าเก่งใจแล้ว
บางคำขอได้ต่อ
เอาละครับ
กิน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 เนาะ คือสิแหละเนาะพ่อพี่น้องก็ ไปงานปกติพี่น้องเลย ทางบ่ทางทีมงานเฮาก็ได้เนาะอ่าก็มานำกันสี่คนกับบ่ตาเพิ่นแต่ว่าบ่ตาเพิ่นมีเวียกแน่มื้อนี้ก็ได้เดินมาหานางเอกเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเราเองนะพี่น้องเลย
อ่า หานางเอกให้ไปรับ
ไม่มีอะไรหรอกเนาะ
อืมอ่า แต่ว่าทางบ่จิตกับบ่แสนหรือว่ากับบ่คำก็ ไปเวียกปกติพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้แล้วผมทำมือไหว
บ่มีฮอดน้ำกินพุ่นนะบ่แสนเอ้ย อืม
มาที่กลางผมชื่อเนาะ
หาบ่กระบุกอันน่ะบุกงัวบุกควายน้ำนี่นะมีบ่
ว่าเนาะ
อืม
โอ้โหจะจะว่าอะไรกันเนาะ
เช่จะส่งนะนะบ่เสียน
จะต้นไม้ต้นตอกอีกแล้วใครให้มันเพิ่มความมันไว้เนี่ย
อืม
ฟ้าตัวเฮือนไม่ได้งามแท้
งามแท้เนี่ยเนาะพ่อพี่น้องป้าดู
เชื่อแล้วมั้งเนาะ
หมดเป็นเท่าไรเด้เนาะ
เพราะ ตายมาคือมันมีมันมีหลังเดียวนี่ได้พี่น้องเลย
มีหลังเดียวนี่เนาะ
เด่นก็มูอีกเนาะ
กินใส่ตัวหน้าเฮือนพี่น้องเอ้ยถือว่างามหลายเนาะเฮือนหลังนี้กะ
นี่อายุปัจจุบัน สี่ห้ามันเหมือนกัน
สี่ห้าพุ่นรู้จักบ่เซน
ถ้าเกิดผมเยอะเนาะ
นักอยู่ไดอืม ใกล้อันน่ะ โอ้แคมทางนี่เนาะ
ข้างอย่างเงี้ย
โดโดโด เอาเนาะพ่อพี่น้องกะคือสีประมาณนี้สุดเนาะเปอร์เซ็นต์ กะคือทางคณะบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องกะอ่าสิได้ขอตัวไปเวียกต่อได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ตอนนี้กะบรรยากาศกะอาณา อืมขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ย กะบรรยากาศกะจากค่ำๆแล้วเนาะแดดกะอ่อนได้แหละพี่น้องเอ้ยแต่กะจังไหนก็คือว่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะพ่อแม่อยู่ทางอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ อยู่ทางนั้นเนาะพ่อพี่น้องจังไหนก็รักษาสุขภาพในเด้อเนาะทางบ่จิตเองก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ตอนนี้ก็จะได้ขอตัวเดินทางไปก่อนพี่น้องคือเห็นใช่แหละเนาะ <laughs> โอเคสำหรับพ่อพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองเนาะก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ย ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีเฮงเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเอาโอเคเอาบ่แสนสบายดีสบายดีเนาะ
ยังยังขาเช็ดมืออยู่พี่น้องเลย
โอเคไปไปหาน้ำกินซะได้บัดนี้ก็ได้เนาะโอเคพี่น้องโอเค